รู้สึกยังไงบ้างที่น้องคนสนิทได้เป็น center แล้ว
อ๋อเป็น next girl ใช่ไหม หรือเดี๋ยวนะมันมีอะไรบ้างนะอะไร
เออใช่ไหมเห็นอยู่แวบๆเห็นอยู่แวบ
มันมีตำแหน่งของเขาอยู่อะ
ๆอืม
โอเคก็ยินดีด้วยนะคะ
อืม
<laughs> หนูไม่รู้ว่าหนูต้องรู้สึกอะไร
ได้ทักทายไปไหม จะได้ทักทายไปหาเขาบ้างไหมได้ทักทายไปหาเขาบ้างไหม
ไม่ได้ทักเลยคือไม่ได้ทักนานแล้วต้องคือแคนอะเคยทำผิดกับเขาไว้อยู่ครั้งหนึ่งแล้วแคนก็ไม่กล้าทักเขาอีกเลย
อืม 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 นั่นไง นะครับมาเดี๋ยวรอดูกันครับ
มันเก่งอ่ะมันเป็นคนเดียวที่เรา เขาเรียกอะไรอะ เก่งอ่ะ
อืมในการจะเข้าไปคุยครั้งต่อไปใช่ไหม
ในการจะคุยด้วยอ่ะ <laughs> คือแต่ก่อนก็ไม่เก่งนะเวลาอยู่ต่อหน้าแต่แบบพอคนเซลเยอะๆอ่ะมันกลายเป็นแบบ
อืม อืม
เขินจริงอะไร
สุดท้ายนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วก็มีแต่คำถามจากทางบ้านว่าไปคุยกับคนชื่อจ๋าหน่อยนะฮะก็เดี๋ยวเขาไปคุยกันเองครับ <laughs> ไปคุยกันเองพร้อมจะไปคุยไหมพร้อมจะไปคุยยังหรือยังก่อน
คือแคนอะเบี้ยวนัดเขาบ่อยมาก จนแคนไม่รู้ว่าจะทักไปคุยอะไรอ่ะ
อ๋อเราไปเบี้ยวนัดน้องเขาแหละใช่ไหม
นั่นคือเราจะแบบจะชวนเขาไปกินนู่นกินนี่ใช่ไหมแต่พอแบบ
อืม
เวลาเราไม่ชนกันสักทีอ่ะไม่ว่างพร้อมกัน
อืม อืม ก็เลยเขาก็เลยไม่คุยกับคุณแล้วนั่นแหละแล้วนี่เขาไปเป็น
ก็เลย
center แล้วเขายิ่งไม่คุยกับคุณแล้ว
ไม่รู้รอน้องเขาโตก่อนเดี๋ยวว่ากัน